วิธีใช้แอปทางรัฐหลายคนในมือถือเครื่องเดียว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายละเอียดมากที่สุด ดูเลยได้ทำอย่างถูกต้อง วิธีใช้แอปทางรัฐหลายคนหรือมากกว่า หนึ่ง คนนะครับ ก็คือ สอง คนขึ้นไปเนี่ยในมือถือเพียง หนึ่ง เครื่อง คลิปนี้สอนคุณทำทั้งหมดเลย และบอกเลยย้ำว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อันนี้เพราะว่าเป็นวิธีที่สามารถทำได้ นะ ในคลิปนี้เนี่ยเริ่มแรกของคลิปเราจะพูดกันในส่วนของ ว่าหลักการในการใช้วิธีนี้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ หลักการอะไร แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างถึงจะใช้วิธีเหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะพาคุณไปทำด้วยจับมือทำเลยว่าจะต้องกดแบบไหนทำยังไงถึงจะสามารถทำตามวิธีที่ผมกำลังจะบอกในคลิปนี้ได้นะครับ แล้วคุณก็จะสามารถเมื่อคุณดูคลิปนี้จบแล้วเข้าใจและทำตามเนี่ยคุณจะสามารถใช้แอปทางรัฐ หลายคนในมือถือเครื่องเดียว จะใช้ สอง คน สาม คน สี่ คน ห้า คนก็สามารถทำได้นะครับ วิธีนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการรับเงิน จากภาครัฐนะครับ อาจจะเป็นตอนนี้ก็คือโครงการ รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถได้ หนึ่งหมื่น บาท คือเข้า ของคนนี้ก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท ของคนที่สองก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท ของคนที่สามทุกคนจะได้ หนึ่งหมื่น บาทหมด ในมือถือเพียงหนึ่งเครื่องนั่นเอง โอเคครับ อ่า แต่ถ้าเป็นโครงการอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันในอนาคตที่จะมานะครับ อ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยอันดับแรก หลักการครับ หลักการของการทำ อันนี้เนี่ย คือเราคือการ ผมใช้คำว่าการสลับบัญชี วิธีการสลับบัญชีผู้ใช้งาน นะครับ การสลับบัญชีผู้ใช้งานก็ให้คุณเห็นภาพง่ายๆครับ ก็บัญชีที่หนึ่งก็คือคนที่หนึ่ง บัญชีที่สองก็คือคนที่สอง อ่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่ามี คนที่หนึ่ง อ่ะ บัญชีที่หนึ่งก็คือคนที่หนึ่งนะ บัญชีที่หนึ่งคนที่หนึ่ง บัญชีที่สองคนที่สอง บัญชีที่สามคนที่สาม อย่างเงี้ย บัญชีที่สี่คนที่สี่ บัญชีที่ห้าคนที่ห้า การสลับใช้งานก็สมมุติว่าตอนนี้เราใช้บัญชีที่หนึ่ง ก็สลับย้ายไปสู่บัญชีที่สอง คนที่สองก็ย้ายไปสู่บัญชีที่สี่ คนที่สี่ย้ายไปสู่บัญชีที่ห้า คนที่ห้าย้ายมาสู่บัญชีที่สาม คนที่สามย้ายมาสู่บัญชีที่หนึ่ง อย่างเงี้ย นี่คือการสลับบัญชีผู้ใช้งานนะครับ คือแบบนี้ ทีนี้เนี่ยการจะสลับบัญชีผู้ใช้งานได้นะครับ ทุกบัญชีที่คุณจะสามารถทำตามวิธีการสลับบัญชีนี้ได้เนี่ย ต้องเป็นบัญชีทางรัฐ ที่ สมัครและก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คุณต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อนนะครับ คุณต้องเอาบัญชีที่คุณจะสลับเนี่ยต้องทำการสมัครและยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ซึ่งการสมัครและยืนยันตัวตนเนี่ยสามารถทำได้ในแอป ทางรัฐ ได้เลย แล้วก็สามารถจริงๆมีหลายขั้นตอนครับ แต่คุณสามารถใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสมัครและยืนยันตนแอปทางรัฐทุกบัญชีของคุณทั้งหมดได้เลย สมมุติว่ามี ห้า บัญชีก็สามารถสมัครและยืนยันตนให้จบครบได้เลย ซึ่งวิธีการสมัครและยืนยันตนเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้เคยทำก็เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปดูและทำตาม ให้หมดนะครับ คุณต้องมีบัญชีที่สมัครและยืนยันตนเรียบร้อยแล้ว การทำสมัครและยืนยันตนเนี่ย หมายความว่าอะไรครับ สมัครและยืนยันตนหมายความว่าคุณต้องทำการ สแกนใบหน้านะ สแกนบัตรประชาชน เริ่มแรกคุณต้องสแกนบัตรประชาชนก่อน หลังจากนั้นก็ต้องสแกนใบหน้า แล้วก็ตั้งชื่อผู้ใช้งาน ตั้งรหัสผ่าน ตั้งรหัส Pin แต่ข้อสำคัญสุด คือ คุณจะต้องทำการยืนยันตัวตนโดยการสแกนบัตรประชาชนสแกนใบหน้าครับ แล้วข้ออีกสำคัญก็คือชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเนี่ยต้องจำให้ได้นะครับ อ่าอันนี้ ยกตัวอย่างให้คุณเข้าใจกันง่ายๆนะครับ บัญชีที่คุณจะสามารถใช้งานวิธีนี้ได้เนี่ยตัวอย่างเลยครับ ก็คือ สมมุติว่าคุณมีบัญชีที่หนึ่ง บัญชีที่หนึ่งของคุณต้องสมัคร และก็ยืนยันตัวตน สมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยเรียบร้อย บัญชีที่สองครับก็ต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตนเรียบร้อย นะบัญชีที่สามก็ต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตน เรียบร้อย บัญชีที่สี่ก็ต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตนเรียบร้อย นะบัญชีที่ห้าก็ต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตนเรียบร้อย ทุกบัญชี ที่คุณจะเอามาใช้ ในวิธีในคลิปนี้ครับ ต้องสมัครและยืนยันตนเรียบร้อยให้เสร็จสิ้น นะหากทุกบัญชีของคุณสมัครและยืนยันตนเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไร อ่าอันนี้ต้องเข้าใจถึงตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเริ่มแรกเลย เราจะใช้หลักการสลับบัญชีผู้ใช้งานในการใช้วิธีนี้ แล้วก็ ทุกบัญชีก็ต้องเป็นบัญชีที่สมัครและก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อย การสมัครและยืนยันตัวตนให้สำเร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมมีทำคลิปอธิบายไว้หลังวิดีโอนี้ไปดูได้อ่าโอเคครับ ทีนี้ก่อนจะไปก็ยังมีอีกนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีเพื่อทำวิธีนี้นะครับ ก็คือ อันที่หนึ่งครับ ชื่อผู้ชื่อบัญชีผู้ใช้ หรือเลขประจำตัวประชาชน นะครับอันนี้ นี่ประชาชนนะครับผมจะเขียนให้ เลขบัญชีประชาชนของที่คุณต้องการใช้งาน โอเค อันนี้ผมเป็นคนคิดวิธีนี้เองนะครับ ก็เลยเราก็ปรับแต่งกันโอเคก็สิ่งที่คุณต้องมีเพื่อทำวิธีนี้คืออันแรกคือต้องมีชื่อบัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ต้องการใช้ คุณมีหรือยัง ก็คือเลขประจำตัวประชาชนของคนคนนั้นที่บัญชีนั้นครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้ที่คุณตั้งตอนสมัครสมาชิก แล้วก็ยืนยันตนนั่นเอง รหัสผ่านเหมือนกันครับ ต้องมีรหัสผ่านของบัญชีที่ต้องการใช้ ซึ่งคุณตั้งตอนสมัครแล้วก็ยืนยันตนนะครับ ตรงนี้เนี่ยพวกอะไรความหมายพวกนี้ผมอธิบายไว้ในคลิปนั้น มีอธิบายไว้ในคลิปหนึ่งละเอียดมากหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้นะครับ แล้วก็คุณต้องจำรหัส Pin ที่ตั้งได้นะครับ ทุกครั้งที่คุณทำการสมัครอะไรเนี่ย มันต้องตั้งรหัส Pin แล้วต้องจำให้ได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าตรงนี้ให้เข้าใจอีกที โอเค ตัวอย่างง่ายๆครับก็คือ สมมุติว่าคุณมีชื่อบัญชีผู้ใช้งานรหัสผ่านของบัญชีที่หนึ่งครับ ก็จะสามารถนำไปเข้าระบบของบัญชีที่หนึ่งนะ ชื่อบัญชีรหัสผ่านของบัญชีที่สอง ก็สามารถนำมาใช้บัญชีที่สองนะ อันนี้คือตัวอย่างของสิ่งที่ต้องเตรียม ชื่อบัญชีรหัสผ่านของบัญชีที่สาม เพื่อเข้าระบบบัญชีที่สามนะครับ เป็นแบบนี้นะ ก็คือคุณต้องมีกุญแจ กุญแจดอกที่หนึ่งเข้าบัญชีที่หนึ่ง กุญแจดอกที่สองเข้าบัญชีที่สอง กุญแจดอกที่สามเข้าบัญชีที่สาม กุญแจดอกที่สี่เข้าบัญชีที่สี่ กุญแจดอกที่ห้าเข้าบัญชีที่ห้าครับ อ่า นี่คือสิ่งที่ต้องมีนะครับ อ่า สมมุติว่าคุณไม่ต้องสมมุติอ่ะ คุณดูคลิปนี้แล้วคุณต้องคุณไปทำก่อนให้มีให้ครบอะครับ แล้วคุณทำตามคลิปนี้จะได้สำเร็จแน่นอนนะครับ ก็คือ อ่ะ เอาเป็นว่าสมมุติว่าคุณมีครบแล้วละกัน โอเค ก็คือมีครบทั้งสามอย่างนี้แล้ว ชื่อบัญชี ผู้ใช้งานหรือเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็จำรหัส Pin ที่ตั้งให้ได้นะครับ นะ ตรงชื่อผู้ใช้งานตรงนี้เนี่ยจะเป็น หรือแบบประจำตัวเลขประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับ สามารถทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกัน โอเค ซึ่งเรามีสามอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะไว้เข้าสู่ระบบนะครับ แอปพลิเคชันทางก็คือเข้าบัญชีของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนนี้ผมจะสอนคุณเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันของทางแอปทางรัฐกันนะครับ ก็สำหรับการเข้าสู่ระบบแอปทางรัฐอันดับแรกคุณต้องมีแอปทางรัฐกันก่อนนะครับ โดยทำการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ถ้าคุณเป็น Play Store ก็ดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store ได้เลยนะครับ Android เนี่ย Play Store ดาวน์โหลดได้เลย ถ้าคุณเป็น iOS ก็ดาวน์โหลดผ่าน App Store นะครับ ไปกดทางรัฐแล้วก็ทำการดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อย พอดาวน์โหลดมาเสร็จพอคุณเปิดหน้าจอแอปเนี่ย เปิดปุ๊บ เขาจะขึ้นแบบนี้ นี่คือการหน้าของการเปิดแอปพลิเคชันครับ จากนั้นเมื่อเปิดแอปแล้ว หน้าจอของคนเพิ่งดาวน์โหลดแอปมา จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอของคนที่ทำการทำการที่จบของเอาย้ายอีกบัญชีสลับบัญชีเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันอ่าโอเค ก็คือการออกจากระบบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเอาตรงนี้ก่อน พอมาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้คุณกดตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบ มันคือปุ่มเดียวกันกดเข้าไปเลย แต่เราจะสนใจที่เข้าสู่ระบบใช่ไหมกดเข้าไปครับตรงนี้พอกดเข้ามาเสร็จครับ หน้าจอจะพาคุณมาสู่หน้านี้ หน้านี้เนี่ยบอกว่าบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ เป็นหน้าที่บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบและสร้างบัญชีใหม่เพื่อใช้งาน การเข้าสู่ระบบเนี่ย ถ้าเมื่อกี้คุณจำได้ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ การเข้าสู่ระบบ จะ ที่ผมบอกว่าต้องมีสิ่งที่คุณต้องมีคืออันที่หนึ่งคือ บัญชีผู้ใช้เห็นไหมสองคือรหัสผ่าน ครับ อันนี้คือเป็นเหมือนกุญแจครับ คุณต้องใส่กุญแจให้ถูก ใส่รหัสให้ถูก ทั้งชื่อผู้ใช้งานที่คุณตั้ง และก็รหัสผ่านที่คุณตั้งนะ คุณใส่ให้ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่อผู้ใช้งานคุณจำไม่ได้คุณใส่เลขบัตรตัวประชาชนก็ได้ ในช่องบนนะครับ นะคุณต้องใช้งาน แล้วก็กดสามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้ นะครับ นี่ก็คือเข้าสู่ระบบ ไอ้ทีนี้เนี่ย อันนี้ก่อนจะไปสู่หน้าถัดไปเนี่ย ผมให้คุณเห็นก่อน มันจะมีตรงเข้าสู่ระบบช่องทางอื่นเผื่อหลายท่านสงสัยนะครับ ช่องทางอื่นเนี่ยพอกดเข้าไปมันก็จะเป็นช่องทางของไทยดี แบบนี้ นะครับ แต่ตรงไทยดีตรงนี้เนี่ย ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ในส่วนของไทยดี เพราะว่า ในไทยดีเนี่ย มันเขาเป็นแอปที่มันผูกกับเครื่องใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะใช้ย้ายบัญชีให้สะดวกและง่ายเนี่ย เพราะว่าถ้าไทยดีมันต้องมีสองแอปไง เวลาคุณจะใช้แอปทางรัฐด้วยด้วยไทยดีเนี่ย มันก็คือยืนยันตนด้วยไทยดี ก็คือต้องมีแอปทั้งไทยดี แล้วก็แอปทางรัฐอยู่ในเครื่องสองคน ดังนั้นมันจะต้องทำยุ่งยากครับขั้นตอนมันจะเยอะกว่าตรงนี้ อันนี้ผมเอาขั้นตอนเร็วสุดก็คือ เข้าสู่ระบบโดยที่ผมบอกตรงเมื่อกี้เลย มีบัญชีผู้ใช้มีรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กด เข้าสู่ระบบได้เลยเมื่อคุณกดเข้าสู่ระบบเสร็จ น่าจะพามาสู่หน้านี้ครับ ตั้งค่า PIN code นะ ตั้ง PIN code ตรงนี้ อ่า ตรงนี้สำคัญครับ คือจะเป็นง่ายทุกครั้งที่คุณเข้าสู่ระบบ จะต้องตั้ง PIN code และตรงนี้แหละคือสิ่งสามที่คุณต้องเตรียม อันดับแรกคือต้องเตรียมเลยว่าจะตั้ง PIN code ว่าอะไร นะหกตัวครับ ยกตัวอย่าง อย่าไปตั้งแบบนี้นะ อันนี้แบบห่วยสุดนะครับ นี่มันคือที่เขายอดฮิตมันแล้วโดนแฮ็กกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ย อย่างนี้ห้ามตั้งนะครับ แต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เนี่ยห้ามตั้งแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟังว่ามันคือหกตัวแบบนี้ แล้วคุณต้องกรอกหกตัวสองครั้งครับ เพื่อตั้งค่ารหัส PIN ของท่านเนี่ยกรุณาตั้ง PIN หกหลัก เพื่อความสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นในการใช้งาน นะ อ่าก็ตรงนี้ต้องกดตกลงไปก่อนนะ แล้วค่อยตั้งกดตกลงไปปุ๊บ จากนั้นก็ให้ตั้ง PIN ตรงนี้กดตัวเลขตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง พอกดเสร็จจากนั้นก็กดยืนยัน PIN อีกครั้งตรงนี้ครับ อ่าพอยืนยันเสร็จสองรอบแล้ว ก็เป็นอันเข้าสู่ระบบเสร็จสิ้น นั่นเอง อ่าพอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว นี่แหละครับคือจบละสำหรับการเข้าสู่ระบบทีนี้เนี่ยคุณก็อาจจะสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้ฉันอยู่ในบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองหรือบัญชีที่สามตามที่ผมได้บอกต้นคลิปหรือจะบัญชีที่สี่หรือบัญชีที่ห้าง่ายมากครับ โดยเราจะรู้ได้ว่าเราอยู่ในบัญชีที่หนึ่งอยู่บัญชีที่สองอยู่หรือบัญชีที่สามอยู่หรือบัญชีที่สี่อยู่หรือบัญชีที่ห้าอยู่ในปัจจุบันตอนนี้วิธีก็สามารถดูได้ง่ายๆครับก็คือให้คุณกดที่ ตรงนี้ครับตั้งค่าเห็นไหม ตั้งค่านะ พอกดเข้ามาตั้งค่าเสร็จระบบจะพาคุณมาสู่หน้านี้ หน้านี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าหน้านี้จะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองบัญชีที่สามบัญชีที่สี่บัญชีที่ห้าบัญชีไหนกันแน่นะครับ โดยวิธีที่เราจะรู้ได้ครับโดยเช็คด้านบนตรงนี้ที่ผม นี่นะครับทำลูกศรนะ ด้านบนที่ผมเขียนเนี่ยตรงนี้ จะเป็นชื่อ นามสกุล ครับเป็นชื่อนามสกุลของบัญชีนั้นๆเช่นนายมีความสุขสุขดีคนที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือ <laughs> ผมว่าอันนี้เป็นชื่อของนายมีความสุขสุขดี นะครับแล้วก็บัญชีผู้ใช้ของนายมีความสุขสุขดีก็บัญชีอะไรก็ว่าไปอันนี้คือบัญชีผู้ใช้ บัญชีผู้ใช้ที่คุณเข้าสู่ระบบแล้วครับ คุณเช็คว่ามันตรงกันหรือเปล่า ถ้าบัญชีผู้ใช้มันตรงกันอ่ะ ชื่อนามสกุลตรงกันอ่ะแสดงว่าคุณอยู่ในบัญชีที่หนึ่งอ่ะสมมติตรงนี้ชื่อว่านายสุขสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชื่อตามเมื่อกี้ นะถ้าเป็นตามนี้อันนี้คือหมายความว่าคุณอยู่ในบัญชีที่หนึ่งแล้ว อ่าอันนี้ก็คือพอคุณอยู่บัญชีที่หนึ่งเสร็จ คุณต้องการที่จะทำอะไรอ่ะลงทะเบียน รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหรือใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือใช้สิทธิ์ในโครงการอื่นๆของภาครัฐ หรือต้องการทำอะไรที่แอปทางรัฐสามารถทำได้คุณก็สามารถทำเลยนะครับโดยใช้บัญชีที่หนึ่งตรงนี้บัญชีที่เป็นชื่อนามสกุลนี้ ชื่อผู้ใช้นี้ นะเพราะหน้านี้คือหน้าที่เช็คได้ว่าขณะนี้เนี่ยเราก็ยังกำลังอยู่ใน ชื่อนามสกุล ของบัญชีไหนแล้วก็อยู่ในบัญชีผู้ใช้ของบัญชีไหน ก็คือหน้านี้คือหน้าที่ชัดเจนเลยครับว่าเรากำลังอยู่ในบัญชีไหนในปัจจุบันบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองบัญชีที่สามบัญชีที่สี่หรือบัญชีที่ห้าเคลียร์นะโอเคพยายามอธิบายให้ละเอียด มากๆเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้จบแล้ว สมมุติว่าคุณได้ทำทุกอย่างเกี่ยวกับที่ต้องการแล้วสำหรับบัญชีที่หนึ่งเช่นใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ใช้จนครบหมดแล้ว หรือว่าได้ลงทะเบียนเรียบร้อยทำการลงทะเบียนบัญชีที่หนึ่งเรียบร้อยเพื่อเตรียมพร้อมรับสิทธิ์เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหรือ เพื่อจะเอาโครงการอื่นโครงการใหม่ๆในอนาคตอีก หรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดนะวิธีนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น ครับใช้ได้ทุกโครงการที่ใช้ แอปทางรัฐวิธีนี้ใช้ได้หมดดังนั้นดูได้ยาวๆเลยโอเค อ่ะอันนี้ พอถึงขั้นตอนนี้ครับก็คือจบละสำหรับการเข้าสู่ระบบครับก็คือบัญชีที่หนึ่งจบทีนี้คุณก็คิดว่าอ่ะแล้วฉันจะใช้บัญชีที่สองต่อหรือจะเปลี่ยนบัญชีที่สามเพราะว่าฉันหมดธุระกับบัญชีที่หนึ่งแล้วจะทำอย่างไรล่ะนะครับง่ายมาก ก็คือมาสู่การต่อไปครับคือวิธีออกจากระบบทางรัฐคุณต้องใช้วิธีนี้คือการออกจากระบบเมื่อกี้เราเข้าระบบ ก็คือพูดง่ายๆคือเราไข ไขเข้าไปในบัญชีที่หนึ่ง นะทีนี้เราต้องการจะออกจากบัญชีที่หนึ่งและล็อกบัญชีที่หนึ่งเอาไว้ ก็คือต้องทำการออกจากระบบบัญชีที่หนึ่ง ก่อนเพื่อจะไปเข้าสู่ระบบบัญชีต่อไปนะครับการออกจากระบบก็คือทำง่ายมากครับอันดับแรกเปิดแอปทางรัฐขึ้นมา แล้วก็ให้คุณใส่ PIN code ที่คุณตั้งตอนเข้าระบบบัญชีเมื่อกี้นะครับคุณตั้งรหัสอะไรสมมุติเมื่อกี้คุณตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับคุณก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเมื่อผมสอนเข้าสู่ระบบเมื่อกี้ที่ตั้งสองที นะครับมันต้องตั้งทุกครั้งที่เข้าระบบนะครับอ่ะคุณก็ ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี้ไป พอใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี้ไปเสร็จครับมันก็จะพาคุณมาสู่หน้านี้ละหน้าแรก ของทางแอปนะครับ คุณอาจจะไปทำอะไรมาบริการมันก็จะขึ้นมานะครับ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับมาถึงหน้านี้คุณก็มาหน้าตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ในหน้าตั้งค่า นะครับในหน้าตั้งค่าตรงนี้ ถ้าคุณสังเกตครับอย่างที่ผมบอกคุณต้องเช็คก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย คุณอยู่ในชื่อนามสกุลบัญชีผู้ใช้ ของ บัญชีไหนนะนะ เขียนอีกทีแล้วกัน ชื่อนามสกุล บัญชีผู้ใช้ คุณอยู่ในบัญชีไหน นะครับเมื่อคุณชัดเจนแล้วถูกบัญชีสมมติคุณอยู่ในบัญชีที่หนึ่ง คุณต้องการที่จะออกจากระบบครับง่ายเห็นไหมกดออกจากระบบด้านล่างตรงนี้ นะครับกดออกจากระบบด้านล่างตรงนี้ กดครับ พอกดเสร็จจะพาคุณมาสู่หน้านี้ หน้านี้ครับก็คือหน้าออกจากระบบเขาก็จะมีคำเตือนออกมาครับว่า ออกจากระบบเนี่ยในการใช้งานครั้งถัดไปท่านอาจจะต้องระบุบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านและตั้งพินใหม่ที่ต้องการออกจากระบบหรือไม่ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมบอกคุณว่าสิ่งที่คุณต้องมีเพื่อจะใช้ ทำวิธีที่ผมบอกในคลิปนี้ อ่ะก็ต้องมีเห็นไหมบัญชีผู้ใช้ มีรหัสผ่านแล้วก็มีตั้งรหัสพินจำให้ได้ นะอ่ะอันนี้ก็คุณรู้อยู่แล้วเพราะว่าผมให้คุณเตรียมแล้วและคุณมีหมดนะครับสบายใจได้นั้นคุณก็กด ตกลงตรงนี้ได้เลย พอกดตกลงตรงนี้เสร็จนะครับ กดเสร็จปุ๊บระบบก็จะพาคุณออกมาสู่หน้านี้ นะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเริ่มต้นของการที่คุณดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาปกติเลยก็จะกลับมาสู่หน้าเดิม ซึ่งหน้านี้หมายความว่าคุณได้ ออก ออกจาก บัญชีที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วก็ล็อกบัญชีที่หนึ่งเอาไว้แล้วนะครับโดยใช้กุญแจล็อกเรียบร้อยจบ ทีนี้เนี่ยคุณจะเข้าสู่บัญชีต่อไปนะครับอันนี้คุณออกจากระบบแล้วก็คือจบขั้นตอนละ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนทำซ้ำละ คุณต้องการที่จะเข้าสู่บัญชีที่สองสมมุติตอนนี้นะคุณต้องการเข้าสู่บัญชีที่สองคุณก็ต้องกดเหมือนเดิมครับ เข้าเนี่ยสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ แล้วก็ไปทำตามขั้นตอน ด้านด้านบนที่ผมได้ทำเอาไว้เดิมเลยก็คือไปดูต้นคลิปก็ได้นะ ที่ผมสอนทำตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเข้าสู่ระบบย้อนกลับไปทำเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำตามขั้นตอนครับเปิดแอปมา สมัครสมาชิกกดตรงนี้ไปสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ กรอกบัญชีผู้ใช้หรือเลขบัตรประชาชนกรอกรหัสผ่านจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ นะ ไอ้หน้าไทยดีไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็ตั้งพิน แล้วก็กดตรงนี้ก็กดตกลงก่อนแล้วก็ค่อยใส่ตั้งพิน ตั้งพินครั้งที่หนึ่งใส่ครั้งแรก ตั้งพินครั้งที่สองใส่ครั้งสอง นะแล้วก็จะพามาสู่หน้านี้จากนั้นก็ต้องเช็คบัญชีนะครับโดยเข้าคำว่าตั้งค่า เข้าตั้งค่านะครับ แล้วก็เช็คครับชื่อนามสกุลบัญชีผู้ใช้ถูกต้องหรือเปล่าเป็นสู่บัญชีที่สองหรือเปล่า ถ้าตรงนี้เป็นสู่บัญชีที่สอง ก็ถือว่าคุณเข้าสู่ระบบบัญชีที่สองแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ในบัญชีที่สองเรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณอยู่ในบัญชีที่สองแล้วเมื่อคุณทำธุระอะไรเสร็จ ลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเสร็จ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น หมดแล้วหรืออะไร หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับโครงการใหม่ๆ ที่มาในอนาคตคุณทำธุระเสร็จแล้วในแอปทางรัฐ คุณต้องการที่จะไปใช้บัญชีที่สาม ก็ ออกจากระบบทางรัฐครับ เปิดแอปทางรัฐมาจริงๆคุณสามารถกดในหน้าได้เลยนะออกจากระบบ อันนี้ผมทำให้ให้แบบให้เห็นภาพแบบสุดๆเปิดแอปทางรัฐมาใส่ PIN code โอเคให้ถูกต้องที่คุณตั้งไว้ตอนแรก แล้วก็ ตรงนี้ครับก็คือ มาสู่หน้านี้กดตั้งค่าเหมือนเดิมเข้าหน้าตั้งค่า เช็ค บัญชีผู้ใช้นามสกุลถูกต้องไหมกด ออกจากระบบด้านล่างนะครับ พอกดออกจากระบบเสร็จระบบก็จะเตือนเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็กดตกลงเหมือนเดิมจบ ก็ออกมาจากบัญชีที่สองแล้วนะแล้วคุณต้องการจะบัญชีที่สามก็ทำเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ที่ผมซ้ำให้ดูนะครับ ก็เข้าสู่ระบบสู่บัญชีที่สามพอทำครบทั้งขั้นตอนอะไรหมดก็จะกลับมาคุณต้องการบัญชีที่สี่ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย นะโอเคนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าอธิบายหมดเลยเนี่ยมันจะ ค่อนข้างเยอะนะยาวมากนะครับเพราะอันนี้เนี่ยผมอธิบายละเอียดแล้ว คลิปก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับโอเค อ่าผมสรุปให้คุณแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับคืออย่าลืมไปย้อนดูนะ ในขั้นตอนกระบวนการที่ให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ นะก็วิธีใช้แอปทางรัฐหลายคนในมือถือเครื่องเดียวครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปเลยก็คือเราใช้วิธีหลักการในการสลับบัญชีผู้ใช้ นะก็คือ บัญชีที่คุณต้องการที่จะสลับใช้งานเนี่ยคุณสมบัติที่จะมีต้องเป็นบัญชีที่สมัครแล้วก็ยืนยันตนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ โดยบัญชีที่หนึ่งเนี่ยต้องสมัครและยืนยันตนเรียบร้อยบัญชีที่สองก็สมัครยืนยันตนเรียบร้อยตามนี้นะครับตัวอย่างที่ผมได้ทำไป โอเค แล้วสิ่งที่คุณต้องมีครับก็คือชื่อบัญชีผู้ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนบัญชีที่ต้องการใช้ รหัสผ่านบัญชีที่ต้องการใช้นะ แล้วก็ต้องจำรหัส Pin ที่ตั้งผู้ใช้งานให้ได้นะครับ โอเคแล้วก็จะต้อง ก็คือในชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านของบัญชีที่หนึ่งก็คือเข้าใช้เพื่อเข้าระบบบัญชีที่หนึ่งนะครับ มันจะต้องเป็นของบัญชีเท่านั้นเท่านั้นนะรหัส Pin ที่ตั้งของบัญชีที่หนึ่งก็ต้องเป็นของบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองก็ต้องเป็นของบัญชีที่สองบัญชีที่สามก็ต้องเป็นของบัญชีที่สามต้องแยกให้ออกหากระดาษเอามาจดแยกเอาไว้ก็ได้ จะได้ไม่สับสนโอเคนะครับ แล้วก็วิธีที่เราจะใช้ก็คือเราจะต้องทำการเข้าสู่ระบบบัญชีที่หนึ่งแล้วก็ออกจากระบบบัญชีที่หนึ่งแล้วก็ไปเข้าสู่ระบบบัญชีที่สองออกจากระบบบัญชีที่สองแล้วก็เข้าสู่ระบบบัญชีที่สามออกจากระบบบัญชีที่สามเข้าสู่ระบบบัญชีที่สี่ออกจากระบบบัญชีที่สี่ นะครับง่ายๆสมมุติเราเข้าสู่ระบบบัญชีที่หนึ่งก็เข้าสู่ตามตามขั้นตอนที่ผมได้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้หมดเลยนะครับ ไปย้อนดูอย่างละเอียดได้นะครับแล้วก็ออกจากระบบ ด้วยบัญชีที่หนึ่ง นะครับ เนี่ย พอออกจากระบบด้วยบัญชีที่หนึ่งเสร็จก็จะมาสู่หน้าเดิมคุณก็เข้าระบบบัญชีที่สอง แล้วก็ออกจากระบบบัญชีที่สอง แล้วก็เข้าสู่ระบบบัญชีที่สามออกจากระบบบัญชีที่สามเข้าสู่ระบบบัญชีที่สี่ออกจากระบบบัญชีที่สี่เข้าสู่ระบบบัญชีที่ห้าออกจากระบบบัญชีที่ห้าหรือว่าคุณมีมากกว่าห้าบัญชีเช่นเข้าสู่ระบบบัญชีที่หกออกจากระบบบัญชีที่หกแต่มันต้องอันพอระบบบัญชีเดียวกันนะ เข้าสู่ระบบบัญชีไหนก็ออกจากระบบบัญชีนั้น โอเคนะครับวิธีเช็คก็บอกไปหมดแล้วโอเคนี่ก็ครบถ้วนกระบวนความครับวิธีที่ผมสอนทั้งหมดในคลิปนี้ผมมีจัดทำแบบพาคุณไปกดในแอป แบบพาไปกดแบบจริงๆเลยนะครับแบบ กดเปิดแอปจริงดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยทำตามขั้นตอนเข้าสู่ระบบกรอกรหัสผ่านพาคุณไปกรอกจริงๆเลยแล้วก็ออกจากระบบด้วยคุณสามารถไปดูคลิปนั้นได้ที่ผมได้จัดทำเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครและก็ยืนยันตนบัญชีอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยคุณต้องทำการสมัครและบัญชีสมัครยืนยันตนบัญชีนั้นๆที่คุณต้องการสมัครยืนยันตนบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สอง สาม สี่ ห้า หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ต้องสมัครบัญชีและยืนยันตนให้เรียบร้อยวิธีการสมัครบัญชีและยืนยันตนให้เรียบร้อยหลังวิดีโอนี้ ไปดูได้แล้วก็คำศัพท์นะครับที่หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับในส่วนของว่า สมัครสมาชิกเนี่ยสมัครคืออะไรยืนยันตนคืออะไรบัญชีผู้ใช้คืออะไร พวกคำศัพท์ต่างๆบัญชีผู้ใช้รหัสผ่านคืออะไรรหัส Pin คืออะไรผมมีอธิบายเรื่องเหล่านี้อย่างละเอียดมากสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ของท่านติดตามรับชม ถ้าสงสัยอะไรพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือกดชิมนี้แอดไลน์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ